สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยอีกเช่นเคย วันนี้ปุ้ยก็อยู่กับรถไถมือสองนะคะ เป็นรถอิเซกิรุ่น NT540 หรือขนาด 40 แรงม้าของเรานั่นเอง เดี๋ยวปุ้ยจะพามาชมรอบๆคันสำหรับอิเซกิ NT540 คันนี้นะคะ ไปชมกันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ปุ้ยทำสีให้บริเวณใบดันดินหน้า แล้วก็บริเวณคานใบดันนะคะ บริเวณดุมล้อหน้านะคะ เราก็จะมีการตรวจเช็ครั่วซึมเยิ้มนะคะ เก็บรั่วซึมเยิ้มให้เรียบร้อย ทั้งสองข้างซ้ายขวาเลยนะคะ บริเวณชุดคานหน้าก็พร้อมลุยงานหนักค่ะ เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูล้อยางกันบ้างนะคะ ล้อยางจะเป็นล้อยางเดิมๆทั้ง 4 เส้นเลย อาจจะมีรอยขีดข่วนนะคะ ของการใช้งานเดิมๆอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ยังใช้งานได้ตามปกติค่ะ ยังพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยเกิดจากการใช้งานครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูในห้องเครื่องกันดูบ้างนะคะ บริเวณห้องเครื่องแห้งนะคะ ขาวสะอาดมาก และเรามีการเปลี่ยนไส้กรองโซล่าให้ และไส้กรองน้ำมันเครื่องนะคะ การที่เราเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง เราจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแน่นอนนะคะ สำหรับ NT540 นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบ มีเทอร์โบให้ด้วยนะคะ สำหรับปั๊มไฮดรอลิกนะคะ เราจะมีด้วยกัน 2 ตัวนะคะ ตัวหน้าจะควบคุมพวงมาลัย ส่วนตัวหลังจะควบคุมอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เช่นโรตารี่ ผานนะคะ โดยรวมนะคะ ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆ เครื่องยังไม่ได้มีรอยแกะรอยถอดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกไดชาร์จ ไดสตาร์ทนะคะ แล้วก็เทอร์โบนะคะ เราติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ทราบว่าอิเซกิ 40 แรงนะคะ มีระบบเกียร์เป็นแบบไหนเดี๋ยวปุ้ยพามาชมนะคะ สำหรับอิเซกิ 40 แรงคันนี้นะคะ ระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ เราก็จะมีเกียร์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ 1 2 3 4 และก็จะมี เต่ากระต่าย นะคะ ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังด้วย synchro shuttle อยู่ตรงคอพวงมาลัยนะคะ และนอกนั้นก็จะเป็น สีเหลืองๆที่พี่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ PTO นะคะ ก็จะมี 2 รอบคือ 540 แล้วก็ 750 นะคะ สำหรับด้านนั้นจะเป็น control ยกผาหลังนะคะ ส่วนตรงหน้าจะเป็น control ยกใบมีดดันดินหน้านะคะ เบาะสามารถปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ คันนี้นะคะ ปุ้ยลืมบอกว่ากี่ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวปุ้ยพาไปดู คันนี้ 627 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 627 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพามาดูด้านท้ายรถกันดูบ้างนะคะ สำหรับแขนแบนหรือแขนลากนะคะไม่มีรอยหักนะคะไม่มีรอยเชื่อมดามเข้าไว้นะคะทั้งสองข้างเลยนะคะสามารถใช้งานได้ตามปกติเลย ตาไก่ก็เช่นกันนะคะยังสามารถใช้งานได้อยู่โซ่ข้างสามารถปรับได้นะคะทั้งสองข้างเลย แล้วก็แขนก็ปรับได้เช่นกัน ตรงนี้จะเป็นตาแมวดูระดับของน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ ส่วนท้ายรถนะคะเราตรวจเช็ครั่วซึมเยิ้มให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นซิล PTO นะคะแล้วก็ซิลล้อหลังทั้งสองข้าง ตรวจเช็ครั่วซึมเยิ้มให้เรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ พี่ๆทุกท่านนะคะได้ชมบริเวณรอบๆคันสำหรับ Iseki NT540 คันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกับปุ้ยดูบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะจดทะเบียนปี 2562 นะคะการทำงานอยู่ที่ 627 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ปุ้ยจับคู่ให้กับตัวรถใบดันดินหน้าและก็โรตารี่นะคะโรตารี่ขนาด 1.65 เซนติเมตรหรือขนาด1เมตร65เซนติเมตรนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 358,000 บาทเท่านั้นนะคะตัวรถใบดันดินหน้าและโรตารี่นะคะโรตารี่เป็นของเขาเลยนะคะขนาด1เมตร65เซนติเมตรราคาเพียง 358,000 บาทเท่านั้นนะคะสามารถออกผ่านธกส.ได้นะคะ สำหรับรถมือสองเราจะขายเป็นเงินสดนะคะหรือสามารถ ออกผ่านธกส.ได้หากพี่ๆท่านใดเป็นลูกค้าธกส.สามารถออกผ่านธกส.ได้เลยนะคะ อยากได้หนังสือหรือเอกสารต่างๆสามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมวิดีโอการขับเคลื่อนใช้งานกันค่ะ ถือว่าพร้อมใช้มากๆเลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถมือสองไว้ใช้งานปุ้ยขอแนะนำเป็น อิเซกิ NT540 คันนี้เลยนะคะ ราคาเพียง 358,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถดันดินหน้าและโรตารี่นะคะ 358,000 บาทเท่านั้นนะคะ จดทะเบียนปี 2562 นะคะ คันนี้มีเล่มพร้อมโอนนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจอยากจะได้ไว้ใช้งาน สามารถติดต่อสอบถามปุ้ยเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์อยากจะดูรูป ตรงส่วนอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาแอดไลน์มาทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะมาดูรถตัวจริงมาขับมาทดลองขับได้เลยนะคะ ปุ้ยอยู่ที่อิเซกิกำแพงเพชรนะคะ ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สามารถเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับได้เลย สุดท้ายนี้นะคะ ปุ้ยก็ขอฝากช่อง YouTube น้องปุ้ยแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามการรับชมนะคะ การรีวิวรถไถมือสอง อุปกรณ์มือสองต่างๆนะคะ ปุ้ยขอฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ